Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
พูดถึงงานวันนี้นิดนึงได้มาร่วมกับแฟนต้าแล้ว
ยิ้มยิ้มเลยเมื่อกี้เจอคำถามนี้
ครับผมงานวันนี้ก็แบบว่าตั้งแต่เรากลับมาจาก Summer Sonic โตเกียวก็เรามี Summer Sonic Bangkok แล้วก็เป็นงานที่แบบได้เจอแฟนๆ วันนี้
งานวันนี้
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าหลังจากกลับมาสองวันแล้ว
งานแรกใจเย็นดิใจเย็นดิ
เฮ้ยขอ
มางานไหนครับ
ก็เลยก็เลยกลับมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ถือว่าเป็นงานแรก ๆ ที่แบบได้กลับมาเจอแฟนๆก็วันนี้ดีใจมากครับที่แฟนต้าแบบมีอีเวนต์ให้พวกเราได้มาเจอแฟนๆก็วันนี้เป็นแบบบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นสนุกสนุกเฮฮามากครับ
ใช่ครับ
แฟนๆเขามารอเราเยอะมากเลยตั้งแต่ตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นบนเลย
โอ้สุดมากครับ คนแบบว่าเยอะมาก
นั้นรักเธอครับผมก็ขอบคุณขอบคุณแฟนๆทุกทุกทุกคนเลยครับที่มารอตั้งแต่ไม่รู้ไม่รู้ตอนไหนแต่ว่าก็ดีใจครับผมที่ออกมาแล้วก็วันนี้ก็มากับแฟนต้าด้วยแล้วก็เห็นทุกคนแบบอยู่กันเต็มแบบหมายถึงว่าทุกชั้นเลยก็ขอบคุณมากครับ
แล้วเห็นว่ากลับมากับแฟนต้าครั้งนี้มันมีแบบสิ่งพิเศษด้วย
ลิ้นจี่ไง
รสอะไรเอ่ย
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ครับลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
อ๋อลิ้นจี่ใช่ไหมฮะ
ได้ลองชิมแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
คือสัมผัสแรกที่ผมได้ลองกินผมรู้สึกหอมหวานตีขึ้นมาเลยครับคือมันหอมมากแล้วมันก็แบบมันเหมือนแบบกลิ่นลิ้นจี่มันตีเข้าจมูกมาแล้วก็มีความอร่อยขึ้นตามสโลแกนเลยฮะแล้วก็ถูกใจแบบเจนซ่าแน่นอน
เรามีคนอื่นเป็นยังไงบ้างแบบ
แต่นอกจากจะหอมเนี่ยยังมีความซ่าซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแฟนต้าเลยนะ
คือกินไปแล้วก็จะ
ถ้ากินแล้วก็
กินไปเป็นยังไง
ได้ยังไงคะซ่าดื่มมาแล้วเป็นยังไง
ประมาณนี้ครับก็มีความสดชื่นก็เอกลักษณ์ของแฟนต้า
ครับผมใช่
อ่าแล้วตรงนี้ใครมียังไงไหม
ผมกินหมดไปหลายขวดแล้วครับ คือก่อนที่จะขึ้นมาเรามีถ่ายคอนเทนต์กันแล้วผมก็กินเขาให้กิน ซึ่งผมก็กินหมดไปเยอะมากจริงๆครับคือผมชอบมากแบบมันอร่อยมากมันก็ซ่ามากครับ
แล้วในที่นี้ใครทานบ่อย
โอ้ย
ไม่ได้คอปเปอร์นะ
จริง
กินก็ทุกคนแหละแต่ผมว่าผมอาจจะกินเยอะ
ผมว่าผมก็บ่อยเหมือนกันผมรู้สึกผมกินบ่อย
หลายๆคนเพราะว่าพี่เขาแบบพี่มาต้าต้าส่งบ้าน
ดื่ม
ใช่ใช่ใช่
ความสดชื่น
เก่งครับเติมความ
เวลาเราซ้อมมาเหงื่อแตกเหนื่อยกินแฟนต้า
มีแรง
อาบฮะ
อาบ
เร็วๆนี้ก็จะมีงานแฟนต้าที่จัดขึ้นด้วย
แล้วไป
ไทยยิ้มหวานเลยเมื่อกี้โอ้โห
โอ้ยอยากตอบอยากตอบ
ครับผมก็เอ่อสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เฟซบุ๊กของแฟนต้าไทยแลนด์นะครับผมจะมีงานแฟนต้าเฟส
แล้วบัสจะไปโชว์ไหม
ไปโชว์อยู่แล้วครับผม
ไม่รออยู่แล้วต้องไปอยู่แล้ว
ที่เราได้ได้โชว์
พี่บอยด้วย
วันนี้
พี่วัดเฮ้ยน้องๆวัด
ถามเด็กเด็กๆดีกว่าจะมีแบบอะไรพิเศษเปล่า
ครับผมผมคิดว่าอ่าโชว์ที่เราไปโชว์ในแต่ละครั้งจะเพิ่มความพิเศษเข้าไปอยู่แล้วครับซึ่งซึ่งงานแฟชั่นนี้ก็เดี๋ยวคิดว่าคงจะมีเหมือนกันครับผม
นะคะพี่ขุนเสริมนิดนึง
ครับ อย่างที่น้องบอกแล้วผมปีที่แล้วเราทำอะไรไว้ปีนี้เราเตรียมความพิเศษมามอบให้ทุกคนรอบนี้ครับ จะเป็นอะไรก็รอดูครับจะเป็นปักบุญวันที่แปดพฤศจิกาครับ
ถ้าอยากจะเข้าร่วมต้องทำยังไงบ้างคะ
ถามคุณอารันดีกว่าครับอันนี้คนนี้เขาแม่นมาก
ยิ้มหวานเลย
เราต้องซื้อแฟนต้าไง
ทำไงดีครับผม
อ๋อ เขาเรียกอยู่ไกลแล้วหูไม่ดีเอ่อ ต้อง ขับแรงมากเออ ต้องซื้อแฟนต้านะครับแล้วก็สแกน คิว อาร์โค้ดข้างขวด
เอาถ้าถ้าขวดลิ้นจี่คูณสอง
คะแนนเพื่อไปแลกบัตรเข้างานแฟนต้าเฟส
ครับ
แล้วก็เราบอกเคล็ดลับว่าซื้อแฟนต้ารสลิ้นจี่มันได้คะแนนสองเท่า
เย้
ก็ซื้อแฟนต้าลิ้นจี่คุ้มกว่าครับทุกคน
ใช่ครับ
แฟนต้าหน่อยปะ
แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ ขอเป็นแฟนต้าพอ
เอาท้ายปากฝากหน่อยค่ะฝากแฟนต้าหน่อยเออลิ้นจี่
ครับผมก็ฝากแฟนต้ารสลิ้นจี่ด้วยนะครับกลิ่นลิ้นจี่บอกเลยว่าหอมหวานอร่อยจึ้ง
ตัวตึง
ตัวตึงเจนซ่าแน่นอนฮะ
นี่เราเรามาพูดพร้อมกันนะ
เออ
อร่อยจริงตัวตึงเจนซ่าแฟนต้า
แฟนต้ารส
แฟนต้ากลิ่นลิ้นจี่
ห้าหกเจ็ดแปด
หอมหวานอร่อยซึ่งตัวตึงเจนซ่าแฟนต้ากลิ่นลิ้นจี่
อ่า
มีคนทำนะ
ได้อยู่ได้อยู่
นี่มันเรื่องนี้นะ
พูดถึงเรื่องงาน
โอ้
หน่อยเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นนะ
อ๋อ
เขาเลยอันเนี้ย
เราจากญี่ปุ่น
นี่ว่านี่ว่า
พวกเราก็เพิ่งไปญี่ปุ่นมานะครับ ก็ไปสองงานก็คืองาน Summer Sonic Japan เมื่อ Summer Sonic Tokyo นะครับ แล้วก็ fan meet ของพวกเรา BUS เองนะครับ ก็เอาจริงเป็นประสบการณ์ที่ใหม่มาก ได้ไปเจอแฟนที่ญี่ปุ่นเลยรู้สึกดีใจมากเลยครับ แล้วก็ตื่นเต้นกับการไปญี่ปุ่นรอบนี้มากเลย
ไปในส่วนของ
ครับผม
การแฟนนี้อยากได้ไปเจอแฟนต่างประเทศ
อ๋อ ก็จริงๆเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆของสำหรับพวกเรามากเพราะว่าเหมือนพอเราได้ไปเจอวัฒนธรรมการดูคอนเสิร์ตหรือว่าการแบบเขาเรียกว่ามา enjoy ศิลปินที่แบบต่างออกไปเนี่ยก็เป็นเป็นการหาประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับพวกเราด้วยครับ
ได้ไหมคะตอนแบบไปแสดงที่นู่น
โอ้โหก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่ามันเป็นที่ใหม่ๆสำหรับพวกเราด้วย ใช่
แล้วอย่างที่คะบอกว่ามันแตกต่างไหมจากบ้านเราแฟนๆเวลาเขา cheer up เราแตกต่างกันไหมคะ
ก็ก็ผมว่าตาม culture ก็แตกต่างนะ เพราะว่าเท่าที่ผมสังอ่านแหละเท่าที่ผมสังเกตผมจะรู้สึกว่าเออเหมือนแฟนๆญี่ปุ่นจะเน้นการที่แบบ interact กับเราแบบคอยโบกมือคอยแบบตบมือกับเราใช่ครับ
แบบจริงๆแฟนแฟนญี่ปุ่นเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้ใช้เสียงมากแต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้ enjoy
ใช่ใช่
ตั้งใจดูโชว์พวกเราอยู่เขาแค่ไม่ได้ใช้เสียงแต่เขาก็แบบใช้ body language ไม่ว่าจะเป็นมือไม่ว่าจะเป็นการตบมือไม่ว่าจะเป็นการโบกมือ
ใช่
สนุกเป็นคนละแบบ
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็มีการมีความใช้กับเอ่อศิลปินญี่ปุ่น
อืมใช่ครับ
คนที่ไปทำเยอะๆครับฮาร์ดพิมพ์
ไอพิมพ์สั่งนะ
แบบจริงแล้วก็ก็เหมือนกับว่าเราก็พอเรามีได้ไปเจอพบปะศิลปินคนอื่นเราก็เลยแบบว่าอยากทำคอนเทนต์กับเขาด้วยแบบ ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เต้นกับศิลปินแบบว่าที่แบบจริงๆแบบนั้นนะครับ ผมก็เลยแบบว่าก็ดีใจมากแล้วก็มี challenge อะไรมาพวกผมสามคนรับหมดครับ ไม่ปฏิเสธสักอันใครขออะไรอยากทำหมดครับพร้อมเต้นได้หมดเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วอย่างนี้แล้วเราไปสอนอะไรเขาบ้าง
เราสอนเขา
แล้วก็มี Because of you I shine
มีเพลง Because of You I Shine แล้ว
ชันชันญี่ปุ่น
แล้วผมไปสอนเขาพูดคำว่าร้อนมากด้วย แล้วบอกว่าเวลา hot in Thailand พูดยังไงเขาบอกว่าร้อนมากนี่จำได้ครับ
แล้วเราได้ภาษา
โอ้ยถ้าถ้าเอาแบบว่าทั้งทั้งหมดทั้งหมดนี่ได้เยอะ
ได้เป็นประโยคเลย
เอาประโยคนั้น
เป็นประโยค
คนไม่คิดไม่ฝัน
ประโยคนะครับ
เอาขอบคุณเขียนนั้นด้วย
国ドキドキさせられる準備できたแปลว่าแปลว่าอะไรเอาคุณรู้ไหม
รู้
แปลว่าแปลว่า
พร้อมที่จะ
พร้อมที่จะใจเต้นไปกับผมเนี่ย
อ่า
มีท่าไหมด้วยพี่เขาถามมีท่าไหม
อ๋อมีท่า
ท่า国ドキドキさせられる準備できた
อ่า
ชอบชอบ
ยิ่งกว่าร้อยรอบ
ผมเนี่ยพร้อมใจเต้นไปกับผมหรือยังครับ
อ๋อ
ลึกจัด
เก่งมากเลย
แล้วพูดถึงยังไงบ้างแบบมีความประทับใจอะไรยังไง
เออ
ทีมรู้การแต่งนะเออว่ะ
ทีมรู้เก่ง
เอาผมเหรอครับก็ก็ไป Summer Sonic Tokyo ก็เหมือนได้มีการ rap interlude ครับ ก็คือ intro เราจะเหมือนนึกถึงวัน เอ เอ ก็เลยเอากลับมาลองดู แล้วก็พอได้แรปเราก็มีการแต่งแรปขึ้นมาครับแล้วส่วนในท่อนท่อนจังกับพี่อรันเขาก็แต่งกัน ส่วนผมแต่งท่อนตัวเอง แต่ว่าจะมีกิมมิกนิดหน่อยคือพอได้ไปโตเกียวครั้งแรกก็ไปโชว์ครั้งแรกแล้วกันแบบจริงจังก็ผมได้ใส่ภาษาญี่ปุ่นเข้าไปในเนื้อแรปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาใช้ ChatGPT ครับ
ใช้ ChatGPT ช่วยบ้าง
ช่วยช่วยภาษาญี่ปุ่นเฉย
ครับ
เพราะว่ามันมีญี่ปุ่นแล้ว มันมีอีกไหมแทนเราจะมีแบบไปประเทศอื่นอีกไหมคะ
ทั่วโลกครับเราไปทั่วโลกกันครับ
เป้าหมายของเรา
แต่ว่า
พวกเรา
ค่อยๆไปนะครับ
พวกเราน้อมรับทุกโอกาสที่เข้ามาอยู่แล้ว
จริงครับ
เราติดตาม
มีแผนขึ้นมาหรือยังประเทศอื่นนอกจากญี่ปุ่นเนี่ย
ว่าไม่เราไม่รู้อนาคตเหมือนว่าเราแบบเราเราหวังว่าเราว่าเราจะได้ไปหลายๆประเทศ
ใช่ใช่ใช่
ต้องรอติดตาม
ไม่เราจะเป็นทั่วโลกก็รอ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วเราก็รอเจอทุกคนเหมือนกัน
อยากไปทุกที่เราไปได้ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือที่ประเทศไทยก็คือบ้านของเรา
ครบรักบ้านครับ
ๆใช่
ไม่งั้นซึ่งทีหลังของบัตรที่ไทยมันยังไงบ้างคะช่วยอัปเดตดูได้ไหม
ก็
มีเยอะอยู่ครับ
ของที่ไทยนี่ก็มีตามแบบหมายถึงว่า
อันนี้คือเราแจ้งไปอย่างนั้น
ไม่ calendar calendar เดี๋ยวมันมา
เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจะรู้เดี๋ยวทุกคนจะรู้อยู่แล้วใน BUS Because of You I Shine
เรามีรายการด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อ Buzzing Japan Buzzing Japan
อี พี สาม
อี พี สามแล้ว
สามสี่
สาม
เป็นไงกันบ้างเราแบบไปเที่ยวมีภารกิจอะไรบ้างไหม
ที่ล่าสุดที่ไงสองคนนี้น้องคุณคนกันพี่เอเป็นตำนาน อันนี้หยิบตุ๊กตาได้
หยิบไปได้ทั้งตัวหนึ่งเลยไง
ได้ไปทำซีรีส์ในในรายการเนี่ยมีทั้งหมดสองซีซั่นเป็นเป็นรายการแบบว่าห้องเหงาของผมเนี่ยที่แบบลงมาจากเดินเก็บตุ๊กตาไม่ได้สักตัวเลยแต่น้องมาทีหลังน้องเก็บได้ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าสุดท้ายก็ใช้เวลาประมาณประมาณสิบนาทีนะครับซึ่งค่อนข้างนานมากเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้คะแนนเท่าที่สุดเลยครับก็แพ้กัน
ก็ถือว่าเจ้าอันเออเจ้าอันอยู่ จริงมันในในรายการมีหลายตอนที่แบบว่าผมว่าเชื่อว่าแบบว่าในอนาคตถ้าคนได้ดูอ่ะไม่มีอะไรแบบตลกตลกแล้ว
มันเพิ่งเริ่มครับมันเพิ่งเริ่ม
อันนี้มันเพิ่งเริ่มอันนี้มันเพิ่งเริ่ม
แล้วต่อไปมันจะเป็นยังไง spoil หน่อยสิ
มันก็ค่อนข้างจะเข้มข้นนะเอาจริงๆการแข่งขันครั้งนี้คือที่ทุกคนเห็นไปทุกคนอาจจะเห็นผมกับคอปเปอร์อยู่ที่สิบเอ็ดกับสิบสองแต่ว่าผมบอกให้ว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้
หรืออาจจะไม่มีอะไรเกิด
อาจจะมีอาจจะยัง
ที่เราไปคือเราไปเล่นบ้านจ้าครับ
เฮ้ยถูก อี พี ปะเนี่ย
ไม่ไม่ถูก
ยังยัง
คุณคอปเปอร์
ไม่ถ่าย อี พี ต่อไปเราไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวรอดูครับ
เรื่อง Buzzing Japan reaction ไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ผมก็เลยเออเรื่อง
มีแม่เออ
มีครับ
อ่า
พี่เก่งบอกด้วยไหนจะกี่เราคุณผู้ชม
ใช่ครับผมโชว์ไปเมื่อกี้เลย
เป็นไงบ้างคะ
เสียงในหัวค่อนข้างตีกันมากครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะเรามีสองเวอร์ชัน
เราไปโชว์ในเวอร์ชันญี่ปุ่นมาแล้วอ่ะเป็นครั้งแรกและอันนี้คือเวอร์ชันไทยครั้งแรกแต่ไม่ใช่ครั้งแรกของไทยใจจริงตอนในหัวมันจะมีความดีกันอยู่ว่าแบบว่าอันนี้เราร้องเวอร์ชันอะไรอยู่
ญี่ปุ่น
ผมเคยนะครับผมเคยนะครับตอนซ้อมมาเปิดมาขึ้นผิดภาษา
มันยากจริง
คอปเปอร์เปลี่ยนเนื้อไหมครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนสีผมด้วย
อ่า
ไม่ไม่ไม่ใจ
โอ้ย
ไม่เอาจริงผมว่า
ผมเปลี่ยนเฉยๆครับ
เพราะว่าจะแบบเปลี่ยนได้ผมเบื่อสีผมดำอะไรเงี้ย
เพราะว่าช่วงนี้แบบอยากเป็นแบบเด็กอินเตอร์
เปลี่ยนนะคอปเปอร์ฮะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เด็กเปลี่ยนสีผมด้วย
อ่า
นี่ผม
จริงก็ใกล้แล้วครับ
จริง
จริงก็ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
อะไรอะไรใกล้
ใกล้ใกล้จะมีสิ่งใหม่ฮะซิงเกิลใหม่เฮ้ย
ลองดีนะ
อะไรนะครับ
ใกล้ยังคะ
ใกล้แล้วครับ
มันใกล้แค่ไหน
มันใกล้แบบอึดใจเดียวเลย
เรานิ้วนับได้ไหม
อะไรนะ
เรานิ้วนับได้
เรานิ้วนับได้ไหมเหรอ
ได้หมดถ้าอยากถ้านับนิ้วนับเองก็ได้ไม่รู้เรื่อง
ผมว่านิ้วนับได้ แต่จะลองว่าร่างกายคนเรามีกี่นิ้วอะไรเงี้ย
ตอนนี้นับได้คุณต้อง spoil อะไรหน่อยแล้ว
ทำไมต้องผมอ่ะ
ได้ไหมได้ไหมคะ
คุณ spoil อะไร
มันมันฮัลโหลครับคุณตำรวจฮะอะไรอะอะไรอะ
นั่นแหละครับ
โอ้ลูกเลยเลยเฮ้ย
อย่าบอกนะว่าโทรมานะโทรมาอย่า
โจฮะไม่แต่ว่าพี่มือขึ้นมาไหม
อ้าวไม่มี
ก็เดี๋ยวเราจะมี release plan ให้ปล่อยปล่อยออกมาให้เลือกเร็วๆนี่แบบเร็วๆจริงๆ
พี่ฮาร์ดทำมือเมื่อกี้ดิ
พี่ฮาร์ดยิ้มพี่ฮาร์ดยิ้ม
ครับผม
พี่ฮาร์ดน่าจะ spoil ไม่ไม่ไม่ไหวละอ่ะ
ผมว่าผม spoil ไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน
อ่า
เอาจริง
ถ้าในนี้ถ้าในนี้ใคร spoil ใครจะเป็น spoil
แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นคุณอลันครับผม
ไม่ไม่ผมว่าเอาจริงรอบนี้เอ spoil ดี
เออจริงๆผมว่าอันนี้เอทำได้
เอที่ที่นั่นน่ะที่
ที่ที่เคยคุยกัน
สั้นๆเลยสั้นๆเลยสั้นๆ
อ๋อเดิมเลยเดิม
เดิมเดิม
เดิมก็คือมากกว่าเอ
อ่ามากกว่าเอ
มากกว่าเอครับ
อันนี้คือแบบโอ้โห
อันนี้คือชัดจริง
อันนี้คือสมมติเพลงออกแล้วทุกคนจะแบบอ๋อเลยอ่ะ
ออกคือใช่เลย
มันแบบ
มากกว่าเอครับ
มันมากกว่าเอ
มันมันกุ๊บกุ๊บมันกุ๊บกุ๊บ
มากกว่าเอ
มากกว่าเอ
มันโยกได้ผมว่ามันมัน
เมื่อกี้ไง
ไม่ได้ซ้อมอะไรอย่างงี้
ที่ซ้อมมาเป็นไง
เฮ้ย
ที่ซ้อมมาเปอร์แบนเปอร์ที่ซ้อมมาเป็นไง
ที่เรามา
แล้วถ้ามีกรุ๊ปมีกรุ๊ปมีกรุ๊ปหน่อย
มีกรุ๊ป
โอ้มา
จริงว่าไม่ไม่เกี่ยว
ยังไงนะมันร้องว่าอะไรนะ
นะครับ
ร้องว่าอะไรนะ
มันร้องว่ามากกว่าเอครับ
มากกว่าเอ
เฮ้ยเน็กเหมือนจะบอกได้ด้วยถ้าเต้นมันถ้าเต้นมันเป็น
อ๋อผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บไปรอวันนั้นเนี่ย ทุกคนน่าจะแบบว่าว้าวแล้วก็เซอร์ไพรส์มากกว่า
คือผมเรียกว่ามันมันเป็น timing มันเป็น timing ที่ดีพอดีที่แบบว่ามันเป็นแบบจังหวะของพวกเรา BUS ด้วยครับ
วันไหนครับ ผมว่านี่พี่แพรกับพี่งานถามได้เลย
เขาไปคือมากกว่า
มากกว่าเอครับผม
ได้ก็จริงๆหรอเชื่อได้หรอ
ก็เป็น
จริงๆครับคือที่ผม
จังหวะจังหวะเป็นไง
พวกผมพูดไปมันจะมีพวกผมจะพูดความจริงครับ แต่ว่ามันอาจจะจริงไม่หมดหรือจริงบ้างไม่จริงบ้างต้องหยิบยกกันไปครับ
เอ่อ
ใช่มันเป็นการ spoil ไงต้องแบบใช้การวิเคราะห์เอาอะไรอย่างเงี้ย
ไปฝากหน่อยค่ะว่าเออติดตามได้ยังไงหรือว่าตอนนี้กำลังมีรายการ
อืม
มาคริสไป
ฝากเรื่องฝากไง
พี่มาร์คยิ้มฝากอะไรบ้างดีครับฝากครับผมก็ฝากพวกเรา BUS because of you I shine เนี่ยครับก็สามารถติดตามตารางของเราได้ที่ Instagram bus จุด official นะครับ
อืม
อ่าใช่ป่ะถูกป่ะทำไมมองแบบผิด bus because of you I shine ครับผมขอโทษขอโทษขอโทษครับผมแล้วก็มีมีสามารถติดตามรายการได้ที่ชาดาเลเบลนะครับ
รายการอะไรรายการอะไร
เขาช่อง BUS คือเขาช่อง
เอาใหม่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 ลืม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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับผมก็ฝากพวกเรา BUS because of you I shine นะครับสามารถติดตามไอตารางงานของเราได้ที่ ไอ จี BUS จุด
ตารางงาน
because of you I shine นะครับ
ตารางงานอยู่ใน Sunray Music
ตารางงานที่ Sunray Music นะครับผมแล้วก็สามารถติดตามรายการ Buzzing Japan ของพวกเราได้ที่ YouTube
ช่อง
ทาดา
BUS
เฮ้ย BUS because of you I
BUS because of you I shine นะครับสีดำครับสีดำขอโทษครับผม
ง่ายๆคือถ้าอยากถ้าเข้าใจง่ายๆนะครับเรื่องเพลงเนี่ยเป็นพาราเลเบลสีน้ำเงินนะครับแต่ถ้าเรื่องเนี่ยเรื่องแบบไลฟ์สไตล์คอนเทนต์รายการ Buzzing Japan นะครับอยู่ที่ช่องสีดำนะครับ BUS
โอ้เรื่องฝากคอปเปอร์นี่เขาเก่งจริง
ใช่ครับผมไม่ฝากงานได้แล้วผมฝากงานนี้
ครับ
ๆ